สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันนะคะ ไพ่ใบแรกปรากฏไพ่ห้าเหรียญนะคะ ซึ่งเข้ามาอยู่ในตำแหน่งไพ่ใบแรกด้วย คนที่เกิดวันศุกร์เป็นเดือนที่อาจจะประสบปัญหาในเรื่องของการงานและก็การเงินในช่วงต้นเดือนนะคะ คือไพ่ห้าเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ที่อาจจะมีเรื่องของการเงินที่ติดขัดนะ หรือมีเรื่องของการเงินที่ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะคะ รวมถึงอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของความวิตกกังวลความเครียด ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานการเงิน แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของความรักด้วย ไพ่ห้าเหรียญอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความเชื่อมั่นในตัวเองเท่าไหร่นะ ฉะนั้นอาจจะต้องพยายามนะคะ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของการเงินหรือการใช้จ่ายในช่วงเดือนนี้ให้มากที่สุด ไพ่ห้าดาบนะคะ เข้ามากระทบ คือปัญหาการเงินที่มันติดขัดอาจจะ มาจากสาเหตุในเรื่องของ อ่า ทิฐินะคะ หรือความดื้อรั้นนะคะ ซึ่งทำให้เรื่องของโอกาสการเงินอาจจะหมดไป หรือโอกาสในเรื่องของการทำงานก็ลดลง นะ ไพ่ห้าดาบอาจจะเป็นไพ่ที่อาจจะมีเรื่องของปัญหากับผู้ใหญ่ มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะคะ ซึ่งทำให้เรื่องของการทำงานก็ไม่ค่อยที่จะก้าวหน้าเท่าไหร่ หรือนะคะในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจเนี่ย ก็อาจจะมีเรื่องของคู่แข่งทางการค้าเกิดขึ้นได้นะ ฉะนั้นในเรื่องของปัญหาการเงินเนี่ยนะ ก็อาจจะเข้ามาติดขัดได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ ไพ่คู่รักนะคะ เป็นไพ่ที่ปัญหาต่างๆ จะได้รับการแก้ไขนะคะ คือปัญหาติดขัดจะสามารถนะคะ ที่จะแก้ไขปัญหาได้ รวมถึงในเรื่องของการพูดคุยนะ หรือการเจรจานะคะ หรือการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการทำงานก็น่าที่จะเข้ามา เป็นไพ่ที่ผู้ใหญ่ยังเข้ามาให้โอกาส หรือยังเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะ ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ ไพ่สี่ไม้นะคะ เป็นไพ่ที่การงาน นะคะ ยังมีความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราดูไพ่ห้าเหรียญเนี่ยหันหน้าสู่ไพ่สี่ไม้นะ ก็คืออาจจะเป็นการเงินนะคะ ที่รั่วไหลออกไปนะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปรับปรุง หรือขยับขยายบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานก็ได้นะคะ ก็มองว่าอาจจะมีเรื่องของการเงินที่รั่วไหลออกไปตรงจุดนี้นะ แต่ก็เป็นไพ่ที่ยังส่งผลในด้านดีอยู่นะคะ ไพ่มหาดเล็กดาบนะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวาร บุตรหลานบริวารนะ อาจจะนำปัญหามาให้ในช่วงเดือนนี้ รวมถึงปัญหาในเรื่องของความรักด้วยนะคะ ไพ่เดอะซันนะคะ มาอยู่ในตำแหน่งที่หก เป็นไพ่ที่ดีมากๆนะ จะมีเรื่องของโอกาสนะคะ หรือว่าในเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้น ผู้ใหญ่จะเข้ามาให้การสนับสนุนหรือเข้ามาให้การอุปถัมภ์ ความสำเร็จนะคะ จะเข้ามาแน่นอนนะ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ไพ่ราชินีไม้นะคะ คือการทำงานมีความโดดเด่นนะคะ หรือผู้หญิงอาจเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงาน ฉะนั้นต้องปรับความคิดนะ แล้วก็อย่าไปมีปัญหากับผู้ใหญ่ หรือมีปัญหากับผู้หญิงเด็ดขาดนะคะ ไม่อาจจะทำให้เรื่องของการทำงานติดขัดได้ ไพ่ Temperance นะคะ คือไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็เป็นไพ่ที่อาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้น อาจจะเปลี่ยนงานย้ายงาน อาจจะโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน อาจจะมี เรื่องของการเดินทางการเจรจาการสื่อสารนะคะ รวมถึงไพ่ใบนี้นะไปติดกับสีไม้ก็อาจจะปรับปรุงนะคะ บ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้า หรืออาจจะมีเรื่องของการปรับตัวนะ หรือมีเรื่องของการเจรจานะคะ ซึ่งน่าที่จะทำให้เรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ก็มองว่าเป็นไพ่ที่อาจจะมีเรื่องของ การโยกย้ายนะคะ หรือมีเรื่องของเอ่อการใช้ชีวิตที่ปรับเปลี่ยนในรูปแบบใหม่ๆเข้ามานะคะ ก็เป็นไพ่ที่ยังส่งผลในด้านดีนะคะ ไพ่เจ็ดไม้นะคะ คือในเรื่องของความรู้สึกอะ เป็นเดือนที่มีความกระตือรือร้นนะ ในเรื่องของการทำงาน คืออยากจะทำงาน อยากจะสร้างความสำเร็จนะคะ แล้วก็อยากจะทำให้เรื่องของการทำงานน่ะนะคะ มีความโดดเด่นมากขึ้นนะ เป็นคนที่ไม่กลัวปัญหานะคะ คืออาจจะเป็นเดือนที่รู้สึกว่า กล้านะที่จะลงไปแก้ไขปัญหาหรือยอมรับความจริงนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่เราวิ่งเข้าหางานนะ คือมีการ ประมูลงานนะคะ หรือว่ามีมีเรื่องของการแข่งขันในเรื่องของการทำธุรกิจเนี่ยนะคะ ก็เป็นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งความรู้สึกนะคะ ที่รู้สึกว่าการทำงานมันอยู่ในเรื่องของอารมณ์ที่เราอยากจะลงไปสู้ อยากจะลงไปแก้ไข อยากจะลงไปพยายาม ในช่วงเดือนนี้ก็เป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีค่ะ ไพ่สองไม้นะคะ อยู่ในตำแหน่งสุดท้าย คือการงานจะดีมากๆ จะมีเรื่องของการประสานงานกันเกิดขึ้น แล้วก็ได้รับการสนับสนุนธุรกิจก็มีโอกาสที่จะขยับขยายในอนาคตด้วยนะคะ ก็เป็นไพ่ที่ทำให้การทำงานมีการเคลื่อนไหวนะคะ หรือมีข่าวดีในช่วงปลายเดือนนะคะ การทำงานของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้ว ไปโคจรสู่ไพ่สีไม้และไพ่มหาดเล็กดาบ ธุรกิจการงานอาจจะมีเรื่องของโอกาสหรือความมั่นคงเกิดขึ้น แต่ก็ยังติดขัดนะคะ หรือมีปัญหาหรือมีความล่าช้าเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่เราฟังข่าวบางอย่างนะ โดยเฉพาะข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน หรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารนะคะ ก็อาจจะเข้ามาก่อนหน้านี้เช่นเดียวกัน พอเข้ามาสู่ในช่วงนะคะต้นเดือนนะคะ มิถุนายนนะคะ ก็ไปโคจรสู่ไพ่ห้าเหรียญ ไพ่ห้าดาบ และไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลง คือปัญหาการทำงานจะเข้ามานะ อาจจะมีเรื่องของความวิตกกังวล ความเครียดแรงกดดัน อาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน มีปัญหากับผู้ใหญ่นะคะ หรือในเรื่องของการทำงานในช่วงเดือนนี้ก็ไม่ค่อยที่จะมีเรื่องของการทำงานที่ส่งผลในด้านดีเท่าไหร่นะ แต่อาจจะเป็นเดือนที่จะมีการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีเรื่องของการพูดคุยกันการเจรจานะคะ หรือมีการโยกย้ายเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนด้วย มองว่าการเปลี่ยนแปลงนะ หรือการพูดคุยที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้อาจจะทำให้คนที่เกิดวันศุกร์มีการปรับตัวนะคะ หรือมีเรื่องของการทำงานที่รู้สถานการณ์มากขึ้น ซึ่งน่าที่จะเข้าไปส่งผลด้านดีในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนนะคะ เพราะไพ่ในช่วงกลางเดือนเนี่ยปรากฏไพ่คู่รัก ปรากฏไพ่เดอะซันและไพ่สองไม้ คือเป็นไพ่ที่การทำงานนะคะ เป็นกลุ่มเป็นทีมอะหน้าที่จะราบรื่นนะคะ หรือสามารถที่จะแก้ไขปัญหางานที่ติดขัดในช่วงต้นเดือนได้ ทำให้มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือเรื่องของการทำงานรูปแบบใหม่ๆเข้ามา หรือผู้ใหญ่ก็อาจจะเข้ามาให้ความคิดเห็น หรือเข้ามาสร้างโอกาสให้ในช่วงเดือนนี้ด้วย แล้วก็ส่งผลให้เรื่องของการทำงานเนี่ยมีเรื่องของการประสานงานกันได้อย่างลงตัวนะ ทำให้ธุรกิจการงานนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ ฉะนั้นการทำงานในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็อาจจะติดขัดบ้างในช่วงต้นเดือน แต่พอเข้าสู่กลางเดือนถึงปลายเดือนไปแล้วทุกอย่างจะดีมากขึ้น หรืออาจจะเป็นเดือนที่เราต้องปรับตัวนะ เพราะถ้าจะมีเรื่องของทิฐินะ หรือว่าไม่ค่อยฟังความคิดเห็นของใคร แล้วก็ยึดความคิดของตัวเอง ก็อาจจะทำให้โอกาสในเรื่องของการทำงานนะคะ หมดไปได้ แต่ในช่วงเดือนนี้จะมีการปรับตัว ถ้าปรับได้พูดคุยนะคะ แล้วก็มีการสื่อสารมีการเจรจากันมากขึ้นนะคะ จะทำให้การทำงานนะคะ มีโอกาสนะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์มากๆเลยนะคะ ไพ่การทำงานซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ก็ปรากฏไพ่สี่ไม้ คือการทำงานมีความมั่นคงนะคะ แล้วก็ปรากฏไพ่เจ็ดไม้ คือเดือนนี้เราจะสู้ จะมีความกระตือรือร้นในเรื่องของการทำงานมากขึ้น แล้วก็ทำได้สำเร็จด้วยนะ แล้วก็มีไพ่สองไม้ในตำแหน่งสุดท้าย ก็คือการทำงานจะมีเรื่องของการประสานงานกัน แล้วทำให้ธุรกิจการงานเกิดความโดดเด่นนะคะ แล้วสามารถที่จะไปต่อ หรือมีโอกาสที่จะขยับขยายได้ในอนาคตนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการทำงานปรากฏไพ่ห้าถ้วยนะ ก็อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของความกังวลใจนะคะ แล้วก็มีความไม่สบายใจ ขึ้นปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะคะ ก็อาจจะเข้ามาทำให้เกิดความไม่สบายใจได้นะคะ รู้สึกว่าเพื่อนร่วมงานไม่ค่อยที่จะให้การสนับสนุนนะ หรือไม่ค่อยที่จะเข้ามาส่งเสริมในเรื่องของการทำงานเท่าไหร่ รวมถึงปัญหาหรือความไม่เข้าใจกัน ก็มีโอกาสที่จะเข้ามานะคะ ฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ให้มากที่สุด มองว่าปัญหาอาจจะเกิดในช่วงต้นเดือนนะ แต่พอมีการพูดคุยกันมากขึ้นปรับตัวกันนะคะ แล้วก็แก้ไขปัญหา ก็จะทำให้เรื่องของการทำงานมีโอกาสที่ดีนะ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์แน่นอนนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปรับปรุงซ่อมแซม หาบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าหรือบริวารนะ ก็อาจจะเข้ามาสร้างปัญหาในเรื่องของการเงินได้ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ คือการเงินยังรั่วไหลออกไปค่อนข้างมาก โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนนะคะ อาจจะมีปัญหาการเงินติดขัดนะ หรือมีปัญหาบางอย่าง ซึ่งทำให้เรื่องของการเงินหรือรายได้ ไม่ค่อยที่จะราบรื่นนะคะ หรือว่ายังมีเรื่องของการเงินที่ติดติดขัดขัดนะคะ ฉะนั้นยังต้องรอบคอบเกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่ายในช่วงต้นเดือนด้วย แต่พอเข้าสู่กลางเดือนถึงปลายเดือนไปแล้ว มองว่าในเรื่องของรายได้จะมีการปรับเปลี่ยนหรือได้รับการช่วยเหลือนะคะ หรือมีเรื่องของรายได้ที่คล่องตัวมากกว่าช่วงต้นเดือนสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการเงินนะคะ ปรากฏไพ่นักมายากล คือเป็นเดือนที่การเงินจะมีความคล่องตัว หรือมีโอกาสที่ดีเข้ามานะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ก็มองว่าเป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะมีเรื่องของความรักเข้ามาโดยเฉพาะนะคะ ในช่วงกลางเดือนเนี่ยน่าที่จะมีเรื่องของความสัมพันธ์ดีๆเกิดขึ้นนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความสัมพันธ์อาจจะมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้แล้ว นะคะ มีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยที่จะมีความราบรื่นเท่าไหร่นะคะ รวมถึงในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ในเรื่องของความรักก็มีความขัดแย้ง มีการทะเลาะวิวาทกันนะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างห่าง หรือไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ แต่มองว่าในเรื่องของความรักนะคะ ก็จะมีการปรับความคิดกันนะ ทำให้เรื่องของความสัมพันธ์กลับมามีเรื่องของความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนนี้นะคะ คือมีความรู้สึกที่อยากจะแก้ไขปัญหาทุกๆเรื่องในช่วงเดือนนี้ด้วย แล้วก็พยายามที่จะประคับประคองในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ฉะนั้นมองว่าในช่วงเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ยังต้องปรับความสัมพันธ์ให้มากๆ โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนเนี่ยความรักไม่ค่อยดีเลยนะคะ แต่พอเข้าไปสู่ในช่วงกลางเดือนไปแล้ว มองว่าน่าจะมีข่าวดี หรือมีการปรับเปลี่ยนที่ดีมากขึ้น ไพ่บทสรุปในเรื่องของความรักปรากฏไพ่ราชินีเหรียญ คือสำหรับคนโสดแล้วนะคะ ก็เป็นไพ่ที่อาจจะพบคู่ครองคนรักที่มีฐานะการงานการเงินหรือคนที่มีชื่อเสียงนะ เข้ามาพัวพันในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เป็นความรักที่ดีมากๆ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ก็เป็นความรักที่อาจจะมีธุรกิจร่วมกัน เป็นความสัมพันธ์ที่ยังมีเรื่องของเอ่อความรักที่อบอุ่น หรือมีความมั่นคงเกิดขึ้นอยู่ แต่ก็ต้องพยายามที่จะ พูดคุยกันนะคะ แล้วก็ปรับความสัมพันธ์ให้มากๆ เพราะไพ่ราชินีเหรียญน่ะอาจจะเป็นไพ่ที่ความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะอยู่กันด้วยฐานะหรือว่าในเรื่องของสังคมเท่านั้นนะคะ ฉะนั้นในช่วงนี้ถ้าพูดคุยกันปรับความสัมพันธ์ให้มีความหวาน แล้วก็มีความเข้าใจกันได้นะ มันก็จะส่งผลทั้งเรื่องของความสุข แล้วก็เรื่องของความมั่นคงให้ทั้งคู่ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพเป็นเดือนที่จะมีความเครียด มีเรื่องของปัญหาความกดดันนะ มีความไม่สบายใจ อาจจะนอนไม่ค่อยหลับ มีความวิตกกังวลนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของอาการปวดกระดูก ปวดกล้ามเนื้อ ปวดศีรษะนะคะ บางคนก็มีเรื่องของอาการอักเสบในช่องปาก นะคะ หรือมีเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการปวดเส้นเอ็นน่ะ หัวเข่านะคะ แล้วก็ความดัน มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการปวดกระดูกปวดคอ น้ำในหูไม่เท่ากันนะ หรือบางคนก็มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของหูนะคะ อาจจะมีปัญหานะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ ฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะ รวมถึงระบบขับถ่ายนะคะ ก็อาจจะเข้ามาสร้างปัญหาได้ คืออาการไหลเวียนของเลือดน่ะไม่ค่อยดีในช่วงเดือนนี้ ฉะนั้นต้องพักผ่อนแล้วก็ดื่มน้ำให้เพียงพอด้วยนะคะ ไพ่ The Sun และไพ่ Temperance นะคะ ยังเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปฏิสนธิหรือการตั้งครรภ์ด้วย ฉะนั้นคนที่มีเรื่องของการตั้งครรภ์ในช่วงเดือนนี้ต้องดูแลสุขภาพให้มากนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของอารมณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะปรวนแปรมากๆในช่วงเดือนนี้นะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของสุขภาพปรากฏไพ่มหาดเล็กเหรียญ คือสุขภาพของบุตรหลานหรือบริวารเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาในช่วงเดือนนี้ รวมถึงนะในเรื่องของอาการปวดกระดูกตามข้อต่างๆนะคะ ก็น่าที่จะเข้ามาด้วย แล้วก็เรื่องของความเครียดความวิตกกังวลน่ะจะเกิดขึ้นนะ คนที่เกิดนะคะ วันศุกร์ช่วงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ปี มองว่าการทำงานอาจจะไม่หวือหวา แต่มีความราบรื่นนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีข่าวดี มีการขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นสำนักงานใหม่ หรือเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของงานมงคลต่างๆ อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการขยับขยายสำนักงานร้านค้าหรือบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ เป็นเดือนที่ส่งผลในด้านดี ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยรายได้ยังคล่องตัวอยู่ แต่ก็ต้องระมัดระวังค่าใช้จ่าย ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดนะก็มีโอกาสพบรัก ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็เป็นความรักที่ยังมีความเข้าใจกัน อาจจะเป็นเดือนที่มีความใกล้ชิดกันมากขึ้น หรือมีเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวเกิดขึ้นด้วยนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ช่วงอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ เป็นเดือนที่อารมณ์ค่อนข้างที่จะปรวนแปรนะ คือเป็นคนที่มีทิฐิมีความดื้อรั้นนะคะ แล้วก็มีปัญหากับผู้ใหญ่ มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยที่จะรับฟังความคิดเห็นของใครเลยนะ จะเป็นไพ่ที่ส่งผลด้านลบนะ คือไพ่ใบนี้ ปัญหานะคะ ในเรื่องของอารมณ์อะหรือความคิดที่เราเอาไปเกี่ยวข้องกับงานเนี่ย จะทำให้สูญเสียโอกาสในเรื่องของการทำงานที่ดีไปนะคะ ผู้ใหญ่ก็อาจจะไม่ได้ให้การสนับสนุนเท่าที่ควร รวมถึงเป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของการรอฟังข่าวบางอย่างนะคะ แล้วก็รอที่จะพูดคุยอะหรือแก้ไขปัญหาในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่ค่อยดีนะคะ ฉะนั้นต้องระมัดระวังควบคุมให้มาก ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดนะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยที่จะ ประสบความสำเร็จเท่าไหร่อ่ะ มันเป็นปัญหาที่ติดขัดในเรื่องของความสัมพันธ์ คือความรักมันต้องยืดหยุ่น เราต้องใช้เวลานะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเนี่ย ความรักก็จะมีปัญหา มีความไม่เข้าใจกันนะคะ ฉะนั้นต้องพูดคุยกันให้มากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของบุตรหลานหรือบริวารเนี่ย อาจจะเข้ามาทำให้ชีวิตรักหรือชีวิตครอบครัวนะคะ ไม่ค่อยที่จะสงบสุขในช่วงเดือนนี้ด้วย คนที่เกิดวันศุกร์ช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปีนะคะ เป็นเดือนที่ ต้องระมัดระวังนะคะ ปัญหาหรือความขัดแย้งในเรื่องของการทำงานจะเกิดขึ้นนะ โดยเฉพาะปัญหากับเพื่อนร่วมงาน ปัญหากับผู้ใหญ่ หรือคนที่มีอำนาจเหนือกว่า อาจจะมีคู่แข่งนะคะ ในเรื่องของการทำงานหรือคู่แข่งทางการค้าเกิดขึ้น ฉะนั้นในช่วงเดือนนี้ต้องประนีประนอมให้มากนะคะ ในเรื่องของการทำงาน จะทำให้มีโอกาสที่ดีมากขึ้นนะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ก็ต้องรอบคอบ อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าอาจจะมีปัญหาติดขัดในเรื่องของการเงินเข้ามา อันนี้ต้องระมัดระวังนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนโสด ไพ่ห้าดาบ คนโสดก็มีโอกาส ที่จะมีเรื่องของความรักเกิดขึ้น แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้รับการสนับสนุนนะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ยังมีปัญหา ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็ปัญหาติดขัด มีการทะเลาะวิวาท มีความขัดแย้ง มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นไพ่ห้าดาบก็เป็นไพ่ที่ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ลดทิฐิลง โอกาสนะคะ จะยังเข้ามาแน่นอนนะ คนที่เกิดนะคะ วันศุกร์ช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เป็นเดือนที่สดใสมากๆนะคะ จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงาน คนที่ว่างงานก็จะได้งาน คนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับโอกาสที่ดีในช่วงเดือนนี้ คนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองก็มีความสดใสมากๆ คือมีความสำเร็จมีชื่อเสียง ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีๆนะคะ จะเข้ามาเป็นเดือนที่จะมีโชค หรือมีคนเข้ามาให้การสนับสนุนนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดจะพบรักนะคะ เป็นความสัมพันธ์รักที่ดีมากๆ ส่วนคนที่มีคนรักอาจจะมีข่าวดีมีงานมงคล สามีภรรยา ก็อาจจะมีเรื่องของการตั้งครรภ์ หรือมีเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ช่วงอายุ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ปี เป็นเดือนที่จะมีความสุข หรือมีเรื่องของโอกาสที่ดีเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นไพ่ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของความรักนะ ฉะนั้นมองว่านะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องของความสัมพันธ์ดีๆเข้ามานะคะ ให้ได้พัฒนาในช่วงเดือนนี้นะ ส่วนคนที่มีคนรักก็มีความคิดนะคะ ที่อาจจะมีเรื่องของงานมงคลแหละ หรือการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน สามีภรรยานะคะ ก็เป็นเดือนนะคะ ที่อาจจะมีเรื่องของความรักที่สดชื่นมากขึ้นนะคะ หรือมีเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ในเรื่องของการทำงานล่ะคะ การทำงานจะสามารถแก้ไขปัญหาติดขัดไปได้ รวมถึงจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานใหม่ๆเข้ามา คือมีคนเข้ามาชี้ช่องทางใหม่ๆ แล้วทำแล้วมันมีเรื่องของการทำงานที่ดีมากขึ้นนะคะ หรือได้รับการสนับสนุนในช่วงเดือนนี้นะคะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมก็มีโอกาสที่จะเข้ามานะคะ หรือมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ เป็นการเงินที่ยังมีเรื่องของรายได้ดีๆเกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีโชคจากเพศตรงข้าม หรืออาจจะมีคนเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการเงินในช่วงเดือนนี้ด้วย ก็เป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ ทั้งในและต่างประเทศ หรือการเดินทางทั้งใกล้และไกลนะคะ คนที่เกิดนะคะ วันศุกร์ช่วงอายุ สามสิบถึงสามสิบสาม ปี เป็นเดือนที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการทำงานนะคะ อาจจะมีเรื่องของอ่าโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ หรือมีเรื่องของการทำงานที่โดดเด่นนะคะ หรือมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ผู้หญิงอะนะคะ อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงาน หรือเป็นเดือนที่ต้องได้ร่วมงานกับผู้หญิงนะคะ ก็เป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีมากๆ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ รายได้ยังคล่องตัวอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักอ่ะ คนโสดอาจจะ ยังไม่ค่อยมีโชคในเรื่องของความรักเท่าไหร่นะคะ แต่มีคนเข้ามาคุยแน่นอนนะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ในเรื่องของความรักดีๆนะคะ จะมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่พูดคุยกันมากขึ้น คืออาจจะเป็นเดือนที่เรารู้สึกว่าความรักมัน ไม่ค่อยได้อยู่ใกล้ชิดกันอ่ะ อาจจะไม่ค่อยมีเวลา อาจจะแยกกันอยู่ คือมองเห็นละว่าความสัมพันธ์มันห่างเหิน ก็อาจจะมีความคิดที่อาจจะเข้ามาปรับ แล้วก็มาทำให้เรื่องของความสัมพันธ์มันดีมากขึ้น หรือพูดคุยกันเยอะขึ้นนะคะ คนที่เกิดนะคะ วันศุกร์ช่วงอายุ สามสิบสี่ นะคะ จนถึง สามสิบหก ปี เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงค่ะ อาจจะมีการเปลี่ยนงานย้ายงานหรือการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน อาจจะมีการโยกย้ายสำนักงานร้านค้าหรือปรับเปลี่ยนนะคะ หรือโยกย้ายบ้านที่อยู่อาศัยเกิดขึ้นด้วยนะคะ คือการเปลี่ยนแปลงอาจจะเข้ามา แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้น เป็นเดือนที่อาจจะมีการพูดคุยมีการเจรจา และเป็นเดือนที่จะมีการปรับตัวนะ ซึ่งอาจจะทำให้เรื่องของการใช้ชีวิตดีมากขึ้น คือการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาจะสร้างในเรื่องของโอกาสที่ดีมากขึ้นนะคะ เป็นเดือนแห่งการเคลื่อนไหวแน่นอนนะ ส่วนในเรื่องของการเงินอาจจะเป็นเดือนที่หมุนมาก แต่จะเป็นการหมุนเงินที่มีความคล่องตัวนะคะ หรือมีโอกาสที่ดีมากขึ้น ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพูดคุยในเรื่องของความรัก อาจจะเป็นคนต่างจังหวัดนะคะ อาจจะไม่ได้อยู่จังหวัดเดียวกัน เออ อาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะ เข้ามาพูดคุยหรือเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความรักนะคะ ที่ยังต้องหาเวลาแล้วก็พูดคุยกันให้มากๆ อาจจะเป็นช่วงเดือนที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเริ่มห่างๆกันออกไปนะคะ ฉะนั้นต้องพูดคุยแล้วก็ปรับความคิดกันให้เยอะๆนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ช่วงอายุนะคะ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า ปี เป็นเดือนที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการทำงานนะคะ ธุรกิจการงานจะประสบความสำเร็จนะ คือการทำงานหรือการแก้ไขปัญหานะคะ จะสร้างผลงานให้และทำให้เกิดความโดดเด่น การแข่งขันการประมูลงานนะคะ ก็จะได้รับโอกาสหรือมีข่าวดีเกิดขึ้นแน่นอน ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้จะกลับมาคล่องตัว ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คือคนโสดเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพูดคุย แต่เป็นความรักนะคะ ที่ยังต้องพยายามหรือต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา คือปัญหาความรักอาจจะเข้ามาบ้าง เป็นเดือนที่ยังต้องประคับประคองในเรื่องของความสัมพันธ์ พูดคุยนะคะ แล้วก็ปรับความคิดกันให้มากๆด้วย คนที่เกิดนะคะ วันศุกร์ช่วงอายุ สี่สิบ ปี เป็นเดือนที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการประสานงาน คือการประสานงานจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องของการทำงานเป็นคู่ หรือมีหุ้นส่วน หรือมีคู่คิดที่ดี ทำให้เรื่องของการทำงานหน้าที่จะมีเรื่องของโอกาสที่ดีมากขึ้น อาจจะเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ อาจจะเป็นธุรกิจนำเข้าส่งออกนะ หรืออาจจะมีเรื่องของการทำงานนะที่มีการปรับเปลี่ยนระดับที่สูงมากขึ้น มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีคนเข้ามาให้การสนับสนุนนะคะ ในช่วงเดือนนี้ด้วยนะ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้จะคล่องตัวนะคะ คือการประสานงานกันที่ดีทำให้รายได้ประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพูดคุยในเรื่องของความรักนะคะ แต่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใช้เวลานะ เพราะว่าเป้าหมายในเรื่องของการทำงานหรือการใช้ชีวิตนะคะ ยังต้องการความสำเร็จอยู่นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักก็อาจจะมีเรื่องของการทำธุรกิจร่วมกัน พูดคุยและให้คำปรึกษากันมากขึ้นในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ช่วงอายุ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบหก ปี เป็นเดือนที่ดีมากๆนะคะ การทำงานจะประสบความสำเร็จหรือธุรกิจที่ทำนะคะ ก็มีความรุ่งเรืองนะคะ หรือมีเรื่องของความก้าวหน้าเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน การเงินจะมีโชคนะ แล้วก็อาจจะมีทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คือคนโสดมีโอกาสพบรักอ่ะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรักค่อนข้างสดใสมากๆ ในช่วงเดือนนี้อาจจะมีงานมงคลมีข่าวดีเกิดขึ้นด้วยนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ช่วงอายุ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบเก้า ปี ธุรกิจการงานยังโดดเด่นมากๆ ยังมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นนะคะ ยังได้รับการสนับสนุนนะคะ แต่ต้องระมัดระวังปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวาร ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ มองว่ารายได้ยังดีอยู่ แต่จะมีค่าใช้จ่ายบางส่วนที่เราไม่ได้วางแผนเอาไว้เกิดขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดอาจจะมีเรื่องของความสัมพันธ์เกิดขึ้น เป็นความรักต่างวัยนะ แต่เป็นความรักที่ยังต้องยืดหยุ่นหรือต้องพูดคุยไปเรื่อยๆ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ในเรื่องของความรักต้องหาเวลาอยู่ใกล้ชิดกันด้วยนะ จะทำให้เรื่องของความรักมีความเข้าใจกันมากขึ้น เป็นเดือนที่อาจจะต้องได้ร่วมงานกับผู้หญิงนะคะ ซึ่งน่าที่จะส่งผลด้านดีมากๆ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ช่วงอายุ ห้าสิบ นะคะ ถึง ห้าสิบสาม ปีนะ เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้น อาจจะเดินทางทั้งในและต่างประเทศนะคะ หรือมีเรื่องของชีพจรลงเท้าอ่ะ มีการเคลื่อนไหวนะคะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตในช่วงเดือนนี้ด้วย รวมถึงจะเป็นเดือนนะที่มีการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนงานย้ายงาน มีการโยกย้ายบ้านที่อยู่อาศัย ปรับเปลี่ยนนะคะ สำนักงานร้านค้า หรือว่าปรับปรุงบ้านที่อยู่อาศัยให้ดีมากขึ้น คือเป็นเดือนที่จะมีการเคลื่อนไหวในทุกๆด้าน แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลง ทำให้มีเรื่องของโอกาสต่างๆเข้ามาด้วยนะ อาจจะมีเรื่องของการพูดคุยหรือการสื่อสารหรือการเจรจามากขึ้นด้วย ซึ่งน่าที่จะสร้างความโดดเด่น เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของการพูดคุยหรือการแลกเปลี่ยนนะคะ ในเรื่องของผลประโยชน์เกิดขึ้นนะคะส่วนในเรื่องของการเงินมองว่าเป็นเดือนที่การเงินยังคล่องตัวอยู่ แต่อาจจะเป็นเดือนที่ยังหมุนเงินค่อนข้างมาก แต่จะเป็นการหมุนเงินเพื่อที่จะทำให้มีเรื่องของผลตอบรับที่ดีมากขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ก็เป็นเดือนที่มีโอกาสนะ คนที่โสดอยู่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพูดคุยนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความสัมพันธ์ต้องปรับนะ ต้องหาเวลาอยู่ใกล้ชิดกันให้มากที่สุดนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ช่วงอายุนะคะ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบเจ็ด ปีนะคะ เป็นเดือนที่อาจจะมีการประมูลงานนะคะ หรือมีเรื่องของการแข่งขันเกิดขึ้น ซึ่งหน้าที่จะได้รับความสำเร็จนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีคู่แข่ง แต่คุณจะมีความโดดเด่น หรือได้รับโอกาสในเรื่องของการทำงานหรือการทำธุรกิจในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน คืองานประสบความสำเร็จก็ส่งผลให้การเงินค่อนข้างคล่องตัวนะคะ หรือมีเรื่องของลู่ทางในเรื่องของการเงินที่เพิ่มมากขึ้นด้วย ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ ถ้ายังโสดอยู่ก็จะพบรักจากการทำงานนะคะ แล้วก็คนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ คืออย่าเอาแต่ทำงาน ต้องหันมาใส่ใจในเรื่องของความสัมพันธ์รัก แล้วก็ใส่ใจในเรื่องของครอบครัวด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะ วันศุกร์ช่วงอายุ ห้าสิบแปดถึงหกสิบ ปีนะคะ ธุรกิจการงานจะมีโอกาสที่ดีมากขึ้นนะคะ อาจจะมีการประสานงานกันหรือคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงาน ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม หรือทำงานเป็นคู่ในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยมองว่ารายได้นะคะ จะมาจากงาน รายได้ยังดีอยู่นะคะ หรือยังมีโอกาสที่จะมีเรื่องของรายได้ที่ ที่ ที่มีเรื่องของรายได้ที่เคลื่อนไหวมากขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังพูดคุยนะคะ แล้วก็ยังให้คำแนะนำ แล้วก็ยังมอง ในเรื่องของการใช้ชีวิตว่า คู่ครองหรือคนรักเนี่ยเรามีเป้าหมายนะคะ ใน ใน ในเรื่องไหนก็จะเข้ามาช่วยผลักดันให้เป้าหมายนั้นประสบความสำเร็จนะคะ ฉะนั้นเดือนนี้ก็ต้องพยายามที่จะประสานงานกันได้อย่างลงตัวจะทำให้มีโอกาสที่ดีมากขึ้น หรืออาจจะมีคนเข้ามาทำงานนะคะ กับเราอะมากกว่าหนึ่งคน คือสองคนน่ะนะคะ อาจจะเข้ามาทำให้ธุรกิจการงานเกิดเป้าหมายที่กว้างมากขึ้น แล้วมีโอกาสที่จะขยับขยายนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เป็นเดือนที่ส่งผลในด้านดีนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ควรที่จะทำงานร่วมกับคนที่เกิดวันจันทร์ และก็วันอังคาร จะส่งผลที่ดีที่สุดเลยนะคะ ส่วนวันที่เป็นวันที่ดีรองลงมาก็คือวันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ และก็วันเสาร์นะคะ มองว่าเป็นการร่วมงานกันหรือการประสานงานกันจะประสบความสำเร็จกับคนวันเหล่านี้นะ ส่วน เดือนนี้นะคะ ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ ในเรื่องของการทำงานหรือการลงทุนร่วมกับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะ อาจจะไม่ได้ส่งผลดีในช่วงเดือนนี้นะคะ จะสร้างปัญหาให้ติดขัดหรือมีเรื่องของการทำงานที่ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ในช่วงเดือนนี้มากๆเลย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไปอคติกับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะ เดือนนี้อาจจะไม่ได้ส่งผลในด้านดีนะ หรือทำงานร่วมกันก็ไม่ก้าวหน้า แต่ในเดือนต่อไปนะคะ เขาอาจจะเข้ามาทำให้งานของเรานะคะ มีเรื่องของการทำงานที่ดีก็ได้นะคะ เพียงแต่ในช่วงเดือนนี้การร่วมงานกันนะคะ ระหว่างคนที่เกิดวันศุกร์กับวันอาทิตย์เนี่ยไม่ได้ส่งผลด้านดีเท่าไหร่ มันจะมีปัญหาติดขัด ทั้งเรื่องของการงานความคิดความขัดแย้ง และปัญหาในเรื่องของการเงินด้วย ก็เป็นกำลังใจให้มากๆนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วย ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งนะ เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจนะคะ ที่มาส่งให้กันอย่างนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ